คราวนี้ขอเจาะจงนิดนึง ในหลาย ๆ ศาสนาเนี่ยศาสนาคริสต์นะครับ ศาสนาอิสลามเนี่ยจะพูดเกี่ยวกับปีศาจเป็นหลักไม่ค่อยเอ่ยถึงผีทำไมเป็นอย่างนั้น คือปีศาจเนี่ยคืออีกเลเวลหนึ่ง ผีนะครับหรือว่าวิญญาณหรือสัมภเวสีทั่วไปเนี่ยจริง ๆ เนี่ยเราแทบจะไม่ได้เจอเขาเลยด้วยซ้ำนะครับ หรือเจอก็ไม่รู้ด้วยว่าเนี่ยคือสัมภเวสี เพราะในความเป็นจริงแล้วเขาไม่ค่อยมายุ่ง ไม่ค่อยมาเกี่ยวดองอะไรกับเรา หรือถ้าเขารู้ว่าเราสื่อได้เนี่ยเขาก็อาจจะมาขอให้ช่วย และแค่นั้นซะส่วนใหญ่ แต่ปีศาจเนี่ยอีกเลเวลละอย่างที่บอก จุดมุ่งหมายของมันคือการครอบงำการใช้ร่างเราทำอะไรแต่ละอย่างที่มันต้องการนะครับทำให้ชีวิตตกต่ำด้วยซ้ำคราวนี้เนี่ยในบ้านเราเนี่ยในศาสนาพุทธเนี่ยส่วนใหญ่ก็พูดถึงเกี่ยวกับอมนุษย์บ้าง แต่โดยรวมเนี่ยเราจะเรียกทุกอย่างเป็นผีหมดนะครับ ผีปอบผีกระสือผีกระหังอะไรก็แล้วแต่แต่ผมจะบอกในความเป็นจริงแล้วเนี่ยปอบอ่ะสมมตินะปอบปอบนี่คือใช้คำว่าปีศาจอะดีที่สุด